Hot Wheels ของเราอยู่ในนี้ค่ะ ไปดูเลย
สวัสดีค่ะเฮีย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มี Hot Wheels อะไรมาให้เราอัปเดตกันคะ
เป็นตัว Cosmic ตัว Custom Series นะครับ เป็นดีไซน์ที่ผมทำขึ้นมาเพื่อรองรับรถ Big Sedan หรือพวกรถนำเข้าพวกเบนซ์ บี เอ็ม นะครับ หรือเป็น Porsche ก็ใส่ได้นะครับ รถระดับซูเปอร์ car ก็ใส่ได้ เพราะตัวนี้เราเจาะถึงห้ารูร้อยสามสิบเลย
เขามีความพิเศษยังไงคะตัวนี้
ดีไซน์ก็เป็นลักษณะแบบเอ่อ in curve นะครับ ก็คือก้านข้างหน้าเนี่ยจะเทเล็กน้อย
ค่ะ
ข้างหลังก็จะเทเยอะนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความเป็นพิเศษอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของไซส์
ใส่ขนาดเท่าไหร่คะ
ปกติที่อ่าปกติที่เราใส่กันทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นเอ่อแปดครึ่งเก้าครึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเอ่อซีรีส์นี้เนี่ยผมจะขยับไซส์เป็นเก้านิ้วกับสิบนิ้ว บางดีไซน์ก็จะเป็นเก้านิ้วข้างหลังสิบนิ้วครึ่ง
อืม อื
อ่าเพื่อ
อืม
ม
เพื่อเหมาะสำหรับรถยุโรปพวกเบนซ์ บี เอ็ม พวกรถขับหลังนะครับ ต้องการล้อหลังกว้างๆเพื่อจะใส่ยางให้กว้างขึ้น
อืม อ๋อมันจะช่วยเรื่องสมรรถนะด้วย
อันนี้
อ่าก็จะเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ได้
ใช่ไหมคะ อืม
นะครับ ส่วนพวกเอ่อ Camry Accord เนี่ยสำหรับคนที่ขับรถเร็วออกต่างจังหวัดเนี่ยผมก็แนะนำใส่ได้นะครับ ไม่ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะกว้างเกินไปจะเป็นภาระของของรถแค่ระดับรถญี่ปุ่น อย่าง Camry Accord เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเรื่องสเปครถเนี่ยนะครับเรื่องระบบช่วงล่างเรื่องระบบโช้คอัพเนี่ยหรือแม้กระทั่งกำลังเครื่องเนี่ยรถญี่ปุ่นก็พัฒนาเยอะมากคือคือแรงอะ
แล้วล้อใหญ่ขนาดนี้ไม่หนักเหรอคะเฮีย
ก็ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะน้ำหนักนะครับก็อาจจะขยับขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าด้วยไซส์ที่กว้างขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าล้อตัวนี้เนี่ยเรามุ่งไปที่รถยุโรปนะครับเบนซ์ บี เอ็ม เพราะฉะนั้นเเรื่องการ test load ก็จะมากขึ้นเพราะนั้นล้อเนี่ยก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นตามเพราะขนาดสัดส่วนของก้านก็จะใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงเบ้ากลางเนี่ยที่สามารถเจาะได้ถึงห้ารูร้อยสามสิบนะครับสำหรับพวกเอ่อ Porsche Cayman หรืออย่าง Cayenne เอส ยู อย่าง Cayenne รถหนักๆเกือบเกือบสองประมาณสองตันเนี่ยก็ใส่ได้นะครับก็ก็จะมีน้ำหนักหนักขึ้นมานิดนึงครับ
อืม อืมแล้วที่บอกว่า custom มัน custom ยังไงอะคะเฮีย
อ่าก็ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจสองส่วนนะครับส่วนแรกก็เราคิดในเรื่องของการเปลี่ยนขอบเลสให้ง่ายก็คือทางร้านเนี่ยสามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าเองได้นะครับโดยดีไซน์ให้ใช้น็อตน็อตยึดหกตัวตรงขอบนะครับตรงนี้ส่วนใหญ่คนที่ใช้ล้อขอบเลสเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเสียงดังเพราะนั้นตัวนี้จะไม่มีแล้วเพราะเราดีไซน์ริมให้มันล็อกให้แน่นขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะไม่ได้ใช้แบบระบบแบบเอ่อใช้เครื่องรีดนะครับอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เป็นน็อตยึดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องเสียงแล้วที่สำคัญเลยโดยส่วนใหญ่ลูกค้าที่ใช้ล้อขอบสแตนเลสเนี่ยจะเบื่อมากคือ มันต้องไปรอรอซ่อมนานเป็นเดือนสองเดือน ทีนี้ไม่ต้องเลย ทางร้านเนี่ยสามารถเปลี่ยนให้ให้ทุกท่านได้เลย
อืม
รวดเร็วก็จะมีตั้งแต่สีดำ สีน้ำเงิน สีไทเทเนียม สีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางท่านเนี่ยใช้รถสีอะไร แล้วเดี๋ยวนี้มันมีเทรนนะครับ ก็คือสมมติรถสีแดง
ค่ะ
ล้อก้านดำขอบก็เป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็คือสามารถสั่งผลิตได้นะครับ
ม
เราก็ยินดีที่จะเอ่อ custom ให้เลย
อื
อ๋อออเดอร์ได้ด้วยเหรอคะสี
ม
ใช่ใช่
อุ๊ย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 แล้วราคาล่ะคะเฮีย
นะครับตัวนี้วงหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
อื
อ่าก็ผมว่าก็ยังพอรับได้ครับ
ม อืม
ราคากับกับคุณภาพนะครับ เรื่องความสวยงาม ก็อยากจะฝากให้ไปชมตามร้านตัวแทนใกล้บ้านดูนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมว่าไม่เลวเลย
ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างนี้หนูเอาไปเบียดฟุตบาทมาหนูมาเปลี่ยนใหม่หนูก็ต้องซื้อใหม่เลยอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ต้องเราก็ซื้อแค่ขอบอย่างเดียวเปลี่ยนนะครับ ก็ สองพันห้าร้อย บาท
อ๋อ
อ่า
อย่างนี้นี่เอง
นะครับก็ก็เปลี่ยนคือปกติถ้าไปซ่อมมันก็ไม่เหมือน มันมันซ่อมไม่ได้ด้วยสแตนเลสเพราะว่าสแตนเลสเป็นอะไรที่แข็ง ถ้าเรามันเป็นรอยแล้วมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว
อืม
เราก็เปลี่ยนใหม่เลยก็เป็นเหมือนล้อวงใหม่ เพราะว่าก้านที่เราดีไซน์ทุกตัวเนี่ยก้านเนี่ยจะยุบต่ำลงไปเอ่อจากจากขอบล้อเพราะนั้นหน้าหน้าก้านเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา
อื ม ก็คือป้องกันการขูดอยู่แล้ว
นะครับก็ถ้า ใช่ก็คืออย่างเนี้ยตัวเนี้ยสมมุติท่านผู้ชมมองว่ามันแพงไปสักนิดนึงเนี่ยผมมองว่าถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมาเปลี่ยนกันบ่อยๆคือเปลี่ยนแล้วใช้ลืมเลยครับสองปีรอเปลี่ยนรถใหม่กันไปเลยก็ก็คุ้มค่าครับนะครับ
มาถึงรุ่นต่อไปกันมั่งค่ะที่เฮียบอก
ครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของทีมงานทาง พี พี Super Wheel เรานะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องถือว่าเป็นแบรนด์แรกของคนไทยเลยที่ใช้กรรมวิธีแบบโน้ตฮาวแบบขั้นสูงสุดแล้วที่ล้อแม็กเขาทำกันนั่นก็คือรูปแบบแบบ forged
รูปแบบแบบฟอส
แบบฟอ
อ่า forged
คืออะไรคะ
เป็น monoblock forged ก็คือมันจะเป็นเอ่อเอาง่ายๆเนาะก็คือล้อผู้ล้อประเภทนี้เอ่อวัตถุดิบเนี่ยก็จะแตกต่างจากล้อ cast ก็คือล้อหล่อทั่วๆไปตัวนี้เป็นมีเนียมบริสุทธิ์ตอนนะตอนนี้ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นซีรีส์หกนะครับแล้วก็อีกหน่อยเราคงพัฒนาไปเป็นซีรีส์เจ็ดหรือพัฒนาเป็นเอ่อไทเทเนียมไปเลยให้มันเบาไปเลย นะครับตอนนี้เป็นซีรีส์หกน้ำหนักก็ได้เบากว่าเดิมเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างตอนนี้ที่เราออกมาเนี่ยจะเป็นเก้านิ้วครึ่งขอบยี่สิบนะครับเอ่อแล้วเราเป็นล้อหกรูเป็นล้อรถกระบะซึ่งใช้แรงน้ำหนักในการ test เนี่ยประมาณเอ่อพันกับห้าสิบกิโลกรัมตัวนี้เนี่ยเราก็ทำได้เบาแค่ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้น
อืม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกอันนี้ชื่อ Line Transfer
ค่ะ
นะครับตัวนี้ถ้าเกิดเอ่อคนที่เคยเปลี่ยนล้อแม็กมาทั้งหมดแล้วเนี่ยผมอยากให้ลองสัมผัสล้อตัวนี้ดูนะครับเพราะว่าล้อประเภทนี้จะมีความเสถียรมากนะครับค่า dynamic กับ static เนี่ยคือพูดง่ายๆล้อจะกลมมาก นะบางทีเนี่ยเอ่อคนที่ขับรถเก่งๆหน่อยฝีมือหน่อยเนี่ยเปลี่ยนล้อใหญ่ๆแล้วจะเจอปัญหาแบบวิ่งความเร็วสูงๆสักหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยจะมีปัญหาแบบมันก็อาจจะอาจจะไม่เรื่องสั่นเนี่ยอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าความนิ่งเนี่ยมันนิ่งไม่เท่าที่ควร
อืม
มันอาจจะมีแบบนิดๆกระพือ
รู้สึกอะรู้สึกนิดนึง
อ่าถ้าตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่า นิ่งแน่นอน เพราะว่าล้อเนี่ยกลมมาก ล้อแม็กแบบนี้จะไม่มีรอยต่อ
อืม
ก็คือเหมือนเอามีเนียมมาก้อนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ใช้ความร้อน แล้วก็ใช้บล็อกที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย monoblock ปั๊มลงไปด้วยน้ำหนัก หมื่นสองพัน ตัน ปั๊มลงไปปึ้ง ให้มันเป็นวง
โอ้
เสร็จแล้วก็จะใช้น้ำหนักปั๊มด้วยกันสามครั้ง กระแทกด้วยกันสามครั้ง ครั้งแรกเนี่ย หมื่นสองพัน ตัน ครั้งที่สอง หกพัน ตัน แล้วครั้งที่สามคือ แปดพัน ตัน เพื่อเก็บรายละเอียดของล้อเพื่อให้มีความมีค่าที่จะใกล้เคียงกับเอ่อดีไซน์มากที่สุด
อื
สเปคมากที่สุดแล้วหลังจากนั้นก็เอามาเข้าเครื่อง
ม
ซี เอ็น ซี
ค่ะ
นะ อย่างอย่างลายที่เรามาโชว์กันเนี่ย transfer ตัวเนี้ยใช้เวลา เจ็ด ชั่วโมงต่อหนึ่งวงที่จะกัดเนื้อมีเนียมออก แล้วได้ลวดลายที่เราต้องการ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดือนเอ่อต้นเดือนหน้าเนี่ยอยากให้ติดตามตัว ห้า รูเป็นล้อรถเก๋งกัน
เฮ้ยเราจะได้เอามาออกอีกแน่ๆเลย
อ่าเป็น เป็นขอบ ยี่สิบ เป็นสเปค เก้าครึ่งกับ สิบครึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยผมจะเอาไปใส่ test กับรถ circuit วิ่งเอ่อระดับซุปเปอร์ car เลยนะ
สนามแข่งอุบไว้ก่อนค่ะเฮียอุบไว้ก่อน
สนามแข่งอ่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวคงไปใส่แล้วเดี๋ยวอาจจะพาทีมงานไปถ่ายที่สำนักนี้เลยชื่อดัง
ได้เลยค่ะ
เลยค่ะ โหเฮียสเปคขนาดนี้หนูว่าต้องแพงมากๆแน่ๆเลยเพราะหนูเห็นของต่างประเทศเขากว่าจะออเดอร์กันมานี่วงสี่ห้าหมื่นอัพ
อืมใช่
ใช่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 
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้เราขายอยู่ หมื่นแปดพัน บาท
อุ้ย
โอ้
อ่า
อย่างนี้
จะถูกกว่าประมาณ สามเท่าตัวเลยนะ
แล้วมันจะดีกว่าเหรอคะเฮีย
คุณภาพล่ะคะ
คุณภาพใช่ไหมก็ก็อย่างที่ผมบอกอะว่าตัวนี้เราก็คิดมา
คุณภาพ
สอง ปีแล้ว นะ ในเรื่องของ โน้ตฮาว แล้วก็การดีไซน์ นะ เรื่องคุณภาพเนี่ย ยังไงก็ไม่ต่าง เพราะว่ากรรมวิธีเหมือนกัน
อืม
วัตถุดิบที่ใช้ นะ หรือถ้าจะต่างกันจริงๆอะนะ อาจจะวัตถุดิบนิดหน่อย ของเราเนี่ย ตอนนี้เราซีรีส์หก
ค่ะ
ผมก็ไม่ทราบว่าของเขาเนี่ยเป็นซีรีส์อะไร เพราะพวกนี้มันต้องเอาไปเข้าห้องแลบดู ใช่ไหมครับ เราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าในเรื่องของเอ่อความมาตรฐานนะครับ ในเรื่องของกรรมวิธีในการผลิตนะครับ ใช้แล้วแน่นอนผมรับประกันเลยว่าไม่แตกนะครับ แล้วคนที่เคยเล่นล้อแม็กมาเยอะๆแล้วเนี่ย ลองมาใส่ตัวนี้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าคุณจะรู้สึกได้เลยไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าการขับขี่ที่ดีกว่ามันเป็นยังไง ลองมาสัมผัสดูได้ นะครับ
อืมคุณผู้ชมต้องสนใจแล้วแน่ๆเลยค่ะ จะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนคะ
ก็ ร้านตัวแทนใกล้บ้านนะครับ ก็ส่วนใหญ่ของเราเนี่ย ถ้าเป็นร้านล้อแม็กใหญ่ๆ ชื่อดังนะครับ ก็เรามีตัวแทนทั่วทุกจังหวัดนะครับ หรือลองเข้าไปดูผลงานที่ Facebook ของเราก็ได้นะครับ พี พี Super Wheel นะครับ dot co dot th นะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ Hot.